ผลงานประเภทชุมชน ป่าชุมชนตำบลปราสาท ป่าโคกเปาะ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นชุมชนชาติพันธุ์เขมรที่ดูแลป่าโคกเปราะ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าแห่งเดียวของตำบลปราสาท เนื้อที่ สองร้อยห้า ไร่ ที่เป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติ และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีพันไม้ท้องถิ่น ต้นปรง และผักเปราะ เป็นเอกลักษณ์ของป่า คนในชุมชนให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พัฒนาฟื้นฟู และหวงแหนผืนป่าแห่งนี้อย่างมาก มีการขุดคลองและหนองน้ำรอบพื้นที่ป่า เพื่อป้องกันการบุกรุก มีการร่วมมือกันทั้งชุมชน วัด และโรงเรียน โดยมีพระสงฆ์เข้ามาช่วยดูแลรักษาป่า ทำให้มีสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นสถานที่สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น ชุมชนใช้หลักคิด ธรรมะรักษาป่า ธรรมะพัฒนาคน มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ตามบริบทพื้นที่ และใช้เป็นแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน จากกระบวนการต่อสู้นำมาสู่การรวมกลุ่ม เพื่อจัดการตนเองในหลายด้าน ป่าโคกเปราะได้รับการฟื้นฟูสภาพป่าให้มีความสมบูรณ์และคงอยู่ ชุมชนได้ประโยชน์จากการหาอาหารป่าตามฤดูกาล มีแหล่งกักเก็บน้ำ ใช้ประโยชน์จากป่าเป็นศูนย์เรียนรู้ทางธรรมชาติ ชุมชนมีความสมัครสมานสามัคคี เห็นความสำคัญกับการอนุรักษ์ และให้ความร่วมมือในการดูแลป่าและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเป็นอย่างดี